สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะพี่ๆน้องๆวันนี้นะ ยายก็หายไปนาน ขอโทษทีนะคะก็ โอ้โหทำงานดึกมากแล้วก็ยังมี ลูกแมวกำพร้านะคะกำพร้าแม่ แม่ตายนะคะห้าตัว อายุแค่สองอาทิตย์เอง ตาก็ลืมไม่ค่อยสนิทมองอะไรก็ไม่ค่อยเห็นนะคะเรามาดูกันเนาะ ยายก็ต้องดูแลเขา ถือว่าพระเจ้า ประทานสิ่งน่ารักน่ารักมาให้ดูแลก็จะดูแลเขาเต็มที่แล้ววันนี้เรามาดูกันว่า ชีวิต ต่อไปนี้ จะเป็นอย่างไรนะคะ The Empress โอ้โห Emperor ไม่ใช่ Empress นะคะ Emperor จักรพรรดิ ผู้ยิ่งใหญ่ ตัวคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณคือ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่นะคะ คือเป็นเป็นดวงที่ ดี กำลังดีช่วงนี้ ถือว่าการคิดการอ่านการทำอะไรของคุณจะเป็นผลบวกนะคะ เรามาดูกันต่อนะคะว่า สถานการณ์ ของคุณกำลังไปได้ด้วยสวยไปได้ด้วยดี ไม่ว่าคิดจะทำอะไรนะคะขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่ออกมาดีมากนะคะสองใบนี้ช่วงนี้นะคะเพราะว่าแวดล้อมทุกอย่างนะคะ โอ้โหความสุขล้นล้นนะคะความสุขล้นหลามความสุขของคุณนี้ย่อมเกิดขึ้นแน่นะคะขอให้พลังทุกอย่าง ที่ดีทั้งหมดในจักรวาลนี้ส่งไปให้พวกคุณที่เข้ามาดู คลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขสมหวังในชีวิตนะคะเพราะว่าช่วงนี้ภาวะแวดล้อมกำลังดี The Fool นี้ เป็นความสุขนะคะที่คุณเลือก เลือกได้ว่าตัวคุณจะเลือกแบบไหนแต่ต้องอยู่ในความระมัดระวังนะคะ ความสุข เต็มเปี่ยมอยู่แล้วแต่ขอให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ การที่จะ ทำอะไรนะคะ แปดเหรียญนะคะความสุขอยู่กับมือคุณนะคะ การคบหาคนการที่ จะพบปะคนหรือการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ขอให้อยู่ในความระมัดระวังคุณเป็นผู้เลือกนะคะคุณเป็นผู้เลือก คุณ ที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นผู้เลือกเลือกที่จะ ทำอะไรดีๆให้กับตัวเองเลือกจะคบคนเลือกจะคบเพื่อนที่ดีนะคะมีนะคะขอให้ คุณพบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ก้าวดาบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณนะคะ ก็สามารถ ที่จะพ้นไปตรงนั้นได้เพราะคุณคือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ คุณสามารถอ่านเกมของคนที่เข้ามาเจอคุณได้ว่าจะเป็นอย่างไร คุณสามารถอ่านเกมชีวิตของตัวเองได้คุณสามารถที่จะสร้างด้วยมือของคุณได้นะคะ คุณ อาจจะเป็นเรื่องยากหรือเหนื่อยนักแต่คุณก็ฟันฝ่าและ สู้ไปได้นี่คือตัวตนของคุณเลย โอ้โห จะได้อะไรมาสักอย่างต้อง Active Action ต้องสู้สู้อย่างระมัดระวังนะคะเพราะการที่จะวิ่งไป Chariot เนี่ย การที่จะควบคุมอะไรก็แล้วแต่เพื่อให้สู่จุดหมายและเป้าหมายจะต้องอยู่บนความระมัดระวังด้วยสามารถล้มได้สามารถมีอุปสรรคได้ฉะนั้น คุณต้อง action นะคะทุกอย่างคุณจะยืนด้วยมือของคุณเองนะคะ ด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของคุณ คิงถือเหรียญ คุณสามารถวิ่งไปคว้าตรงนั้นมาได้นะคะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณสามารถทำได้ด้วยมือของคุณเองแก้ปัญหาได้สู้กับชีวิตได้การเดินต่อไปข้างหน้าของคุณสามารถ เดินไปได้ ด้วยความสุขด้วยซ้ำนะคะไม่ว่าคุณจะ เกิดปัญหาอะไรคุณก็แก้ได้นะคะคุณก็ทำได้ด้วยมือของคุณเลยค่ะ คิง อัศวินถือไม้นะคะ การต่อสู้การดิ้นรนการ พบปะผู้คนการอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตของคุณนะคะ จะนำพาไป สู่ สิ่งดีๆที่คุณคิด เอาไว้ในวางแผนไว้นะคะ ไม่ว่าคุณจะวางแผนหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณสามารถ สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับตัวเองได้นะคะ คุณจะพบเจอกัลยาณมิตรที่สามารถชี้แนะ หรือช่วยคุณ คิดไอเดียอะไรดีๆสำหรับคุณได้เช่นกันนะคะ ฉะนั้น ขอให้คุณ อ่านเกมและก็ดูคนให้ออกแค่นั้นเองค่ะนะคะ เด็กถือดาบ นะคะ คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คุณเป็นคนที่คิดจะทำและก็คือทำเลยนะคะ แต่ขออย่างเดียวขอให้อยู่บนความไม่ประมาทนะคะ เพราะเด็กถือดาบเด็กนะคะถือดาบก็สามารถพลาดได้นะคะ ก็ต้องต้อง ต้องอยู่บนความระมัดระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็จะพาคุณไปถือเหรียญอย่างราชาได้นะคะ ไฮโลเฟนนะคะ สิ่งต่างๆทุกอย่างที่ผ่านมาในชีวิตคุณนะคะ พระเจ้าคุ้มครอง สิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ พระเจ้าดลใจนะคะ พระเจ้า ไม่ไม่ใช่ว่ายายจะคิดว่าอ้าว คิดแต่เรื่องพระเจ้าอย่างเดียว คือสิ่งดีๆสำหรับ ตัวคุณที่จะทำหรือตั้งใจทำอะไรเนี่ย มีสิ่งดีๆคุ้มครองคุณนะคะ Hierophant นะคะ เป็นไพ่พระนะคะ คุณ จะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้ อารมณ์ ให้เป็นนะคะ เหมือนพระนะคะ ขอให้จิตใจเหมือนพระ แล้ว คุณก็จะมีสิ่งดีๆคุ้มครองชีวิตคุณนะคะ สิ่งที่คุณจะผ่านพ้นไปได้ โดยการที่ถือเหรียญไว้ในมือเป็นถึงราชา ถึงมันจะมีเรื่องหนักบ้างคุณก็ผ่านไปได้นะคะ คุณเพราะคุณเป็นคนที่ช่างคิดช่างสร้างสรรค์ ผลงานดีๆให้กับตัวเองและองค์กรแล้วก็ครอบครัว ขอให้คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ประสบแต่ความ สุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ยายขออวยพร ให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปยาย ขอบคุณทุกการกำลังใจนะคะ หนึ่งไลค์ หนึ่งกำลังใจ หนึ่งการติดตามยายก็มีความสุขแล้วค่ะ ขอให้โชคดี โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ